โอเคทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลชะอำกันนะเดี๋ยว ก็จะไปพักหนึ่งคืนนะคืนนี้เราจะไปนอนที่นู่นนะแล้วเราก็จะไปหาเที่ยวใกล้ๆตรงนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใกล้ๆทะเลชะอำมันจะมีที่เที่ยวสวยๆอะไรกันบ้างเนาะโอเคตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็น สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงกันที่วัดถ้ำแจงเนาะที่ เอ่อ ที่ชะอำนะทุกคน ใกล้ๆทะเลชะอำนะอยู่ข้างถนนที่เข้ามาไม่กี่เมตรเอง ก็จะได้มาถึงที่ พญานาคองค์ใหญ่มากทุกคนสวยมากเลย อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ที่จอดรถก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็จอดได้อย่างตามสบายนะ แล้วหาจอดที่โล่งๆกันละกันเนาะ ตรงนี้แดดมันร้อนมากทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่นี่ก็คือแบบเที่ยงครึ่งพอดีเลย อ่านี่ก็คือกำลังสร้างอยู่เนาะไอ้บ่ออะไรพวกนี้ ไปเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เขาติดไฟไว้อยู่ดูว่าเขามีงานอะไรเขาไม่รู้เหมือนกันนะ นี่บ่อพญานาคทุกคน นี่นะสวยมากทุกคนโอ้โหสีแจ่มเลยนะ สวยเลยวันนี้คนน้อยหน่อยนะเพราะว่าเป็นวันศุกร์นะทุกคน ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ ผมว่าคนตึมเลยนะ สวยมากบริเวณกว้างนะทุกคนเนี่ยข้างหลังก็เป็นวิวภูเขาเนาะสวยทุกคนสวยมาก นี่ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ ด้านบนนี่นะนะตรงครึ่งครึ่งกลาง ในองค์องค์พญานาคนี่แหละทุกคน ก็สวยมากนะเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูโดนด้านหาง นะ อันนี้ก็คือหางอยู่ตรงนี้นะโอ้โห สีแจ่มมากนะทุกคน สีสวยมาก ดูหาง โอ้โห อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นมุมจาก ด้านท้ายมองไปถึงด้านหน้านั่นแหละทุกคนสวยมากเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเข้าที่พักของเราแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็ เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วแหละ เดี๋ยวเข้าไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆก่อนค่อยพาทุกคนไปดูวิว ตอนเย็นที่ทะเลชะอำกันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่พักเราก่อนนะครับโอเค let's go หลังจากที่เราได้มาเข้าที่ห้องพักแล้วเก็บของสัมภาระเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมาเดินเล่น ดูวิวบรรยากาศที่ทะเลชะอำตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผม ก็สวยมากนะครับอย่างที่ ที่เห็นนะครับผมก็เคยทะเลครั้งแรกในชีวิตนะ วิวตอนเย็นที่ทะเลอย่างนี้นะ ไม่ได้มา โอเคมาครับเลย นี่เป็นวิวตอนเช้าที่ทะเลชะอำนะครับทุกคน ตอนนี้น้ำลดไปเยอะเลยนะ เมื่อวานน้ำอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็น้ำลดไปถึงนู่น ตอนเช้าๆก็มีคนเล่นน้ำนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ นู่นนะสะพานอะไรนะอะไรอะไรนะปลาหมึกคู่เนาะ สวยทุกคนสวยบรรยากาศดีวันนี้ แดดยังไม่ออกเลย อ่าแถวๆนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนู่นน่าจะเป็นแถวปรานบุรีเนาะน่าจะเป็นแถว เขากะโหลกอะไรประมาณนี้นะ โอเค แค่นี้แหละทุกคนเนี่ยตอนเช้าที่ทะเลชามนี่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรกินแล้วก็ จะกลับไปแวะที่ เขานางพันธุรัตน์เนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันสวยขนาดไหนนะ เขาช่องกระจกใช่ป่ะเขานางพันธุรัตน์ที่เป็นช่องกระจก นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขานางพันธุรัตน์นะก็เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดู ที่ด้านบนนี้แป๊บหนึ่งนะเพราะว่า เรามากันสองคนนะแต่ เราเอาแมวมาด้วยเขาบอกว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ย แฟนเราก็ต้องเฝ้าแมวอยู่กับที่ รถนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคนเดียวนะเนี่ยผมเดินคนเดียวนะ สวยไหมสวยมากนะ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูที่เป็นว่าเขาช่องกระจกที่เขาบอกกันนะ ไปดู ทางเดินก็จะประมาณนี้นะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติโอเค ไปก็ไปดูกันนะแต่มันอยู่แค่ตรงนี้นะมันจะมีอีกทางหนึ่งที่เข้าไปลึกๆนะตรงนั้นผมจะไม่เข้าไปแล้วนะเพราะว่าผมจะไปดูแค่ตรง จุดไฮไลท์ที่นี่เองก็พอเนาะ โหภูเขาโคตรสวยเลยทุกคน นี่คือทางขึ้นไปที่ ช่องกระจกที่ผมบอกแล้วนะนี่ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะทุกคน เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่หลายๆจุดอยู่นะ ไปเราขึ้นไปดูกัน ทางขึ้นดีนะทุกคนนี่ แต่ว่าเหนื่อยก็นั่งพักได้นะ วันนี้ยังไม่มีใครมาเลยตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนลมเย็นดีตอนเช้านี่นะ จะมาถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะมีศาลด้วยเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ศาลแม่นางพันธุรัตน์นะทุกคน โอเคขึ้นกันต่อ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ชมวิวถ่ายรูปเช็คอินได้ทุกคน สวยมาก ตรงนี้ลมแรงนะทุกคน ถ่ายคลิปมีเสียงลมแน่นอน โอ้โห อยู่หน้าผาหิน ตรงนี้สวยทุกคนจุดนี้สวย นะเพราะว่ามันจะเป็นช่องเขาทางนั้นก็เขาลูกทางหลังนี้ก็เขา โอ้ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม นี่มองจากนี่นะ สวยมาก ลมแรงมาก โอเค ถ้ามองไปทางนี้ก็จะได้เห็นทุ่งนา ทุ่งนาเขียวไปหมดเลยทุกคน กับต้นตาลที่เป็นธรรมชาตินะสวยมากทุกคนสวยมากเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน จุดไฮไลท์ของเขาที่นี่นะทุกคน
D J Nando Remix.